อุกาลัน ในอิทธิลิง แจกอย่างรัชชุเชือกดังนี้ ว่ากันแจก
รัชชุ ศัพท์เดิมเป็นรัชชุ
นี่ ไม่ใช่ว่าตามจากอุกาลัน แจกก่อนดิ นั่นเขาเรียกว่าทำตัวนี่หวยแจก
อุกาลันในอิทธิลิงแจกอย่างรัชชุเชือกดังนี้รัชชุรัชชุโยรัชชูรัชชุงรัชชุโยรัชชูรัชชุยารัชชุรัชชุพิรัชชุยารัชชูนังรัชชุยารัชชูหิรัชชูพิรัชชุยารัชชูนังรัชชุยารัชชุยังรัชชูสุ รัชชุรัชชุโยรัชชู
เราทำตัวรัชชุ ทำไป รัชชุ
รัชชุ
ศัพท์เดิมเป็น
รัชชุอุกาลันในอิทธิลิง
ลง
สิปัทมาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลงสิแล้ว ลบสิเสีย สำเร็จรูปเป็นรัชชุ รัชชุแปลว่า อันว่าเชือกรัชชุโย ศัพท์เดิมเป็นรัชชุ อุกาลันในอิทธิลิง ลงโย ปัทมาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้วคงโยไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชุโย โย รัชชุโยแปลว่า ซึ่ง อันว่าเชือกทั้งหลาย
รัชชุ
รัชเดิมเป็นรัชชุ อุกาลันในอิทธิลิง
ลงโย
โยปัทมาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงโยแล้วทีฆะอุเป็นอู
ลบโยเสีย
ลบยีโอ ลบโยเสียสำเร็จรูปเป็นรัชชู รัชชูแปลว่าอันว่าเชือกทั้งหลายรัชชุง รัชชุงศัพท์เดิมเป็นรัชชุ อุกาลันในอิทธิลิง ลงอังทุติยาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ลงอังแล้วคงอังไว้ สำเร็จรูปเป็นรัชชุงรัชชุงแปลว่า ซึ่งเชือก
สู่เชือกยังเชือก
สิ้นเชือก
รัชชุโย
ศัพท์เดิมเป็นรัชชุ อุกาลันในอิทธิลิง ลงโยทุติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้วคงโย ไว้สำเร็จรูปเป็น
รัช
ชุ
โย
ลัชชุโยแปลว่า
โยแปลว่า
ซึ่งเชือกทั้งหลายสู่เชือกทั้งหลายยังเชือกทั้งหลายสิ้นเชือกทั้งหลายรัชชูศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงโยทุติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ ลงโยแล้ว
ลบ
ทีฆะอุเป็นอูลบโยเสียสำเร็จรูปเป็นรัชชูรัชชูแปลว่าซึ่งเชือกทั้งหลายสู่เชือกทั้งหลายยังเชือกทั้งหลายสิ้นเชือกทั้งหลายรัชชุยาศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงนาตติยาวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลง
ยา
นาแล้ว แปลงนาเป็นยาสำเร็จรูปเป็นรัชชุยารัชชุยาแปลว่าด้วยเชือกโดยเชือกอันเชือกตามเชือกเพราะเชือกมีเชือก รัชชูหิศัพท์เดิมเป็นรัชชุ อุกาลันในอิตถีลิง ลงหิตติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงหิแล้วทีฆะเป็นอูสัพพะคงหิไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชูหิรัชชูหิแปลว่าด้วยเชือกทั้งหลายโดยเชือกทั้งหลายอันเชือกทั้งหลายตามเชือกทั้งหลายเพราะเชือกทั้งหลายมีเชือกทั้งหลายรัชชูภิศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิง ลงหิตติยาวิภัตติฝ่ายพหุวจนะ ลงหิแล้วทีฆะอุเป็นอู แปลงหิเป็นพิสำเร็จรูปเป็นรัชชูภิรัชชูภิแปลว่าด้วยเชือกทั้งหลายโดยเชือกทั้งหลายอันเชือกทั้งหลายตามเชือกทั้งหลายเพราะเชือกทั้งหลายมีเชือกทั้งหลายรัชชุยาศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงสะ จตุถีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลงสะแล้วแปลงสะเป็นยาสำเร็จรูปเป็นรัชชุยารัชชุยาแปลว่าแก่เชือกเพื่อเชือกต่อเชือก รัชชูนัง ศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิง ลงนังจตุถีวิภัตติ ฝ่ายพหุวจนะลงนางแล้วทีฆาอุเป็นอูคงนางไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชูนางรัชชูนางแปลว่า แก่เชือกทั้งหลายเพื่อเชือกทั้งหลายต่อเชือกทั้งหลาย รัชชุยาศัพท์เดิมเป็นรัชชุ
อุกา
ลานในอิทธิลิงลงสมาปัญจมีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะ ลงสมาแล้วแปลงสมาเป็นยาสำเร็จรูปเป็นรัชชุยารัชชุยาแปลว่าแต่เชือกจากเชือกกว่าเชือกเหตุเชือก รัชชูหิศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิงลงหิปัญจมีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงหิแล้วทีฆาอุเป็นอูคงหิไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชูหิรัชชูหิแปลว่าแต่เชือกทั้งหลายจากเชือกทั้งหลายฝ่าเชือกทั้งหลายเหตุเชือกทั้งหลายรัชชูภิศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิง ลงหิปัญจมีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงหิแล้วทีฆาอุเป็นอูแปลงหิเป็นทิสำเร็จรูปเป็นรัชชูภิรัชชูภิแปลว่าแต่เชือกทั้งหลายจากเชือกทั้งหลายฝ่าเชือกทั้งหลายเหตุเชือกทั้งหลาย
รัช
รัชชุยาศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิงลงศัพท์ ฉัตถีวิภัตติ
ฝ่ายเอกวจนะ
ลงสะแล้วแปลงสะเป็นยาสำเร็จรูปเป็นรัชชุยารัชชุยาแปลว่าแห่งเชือกของเชือกเมื่อเชือก รัชชูนางศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิงลงนางฉัตถีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงนางแล้วทีฆาอุเป็นอูคงนางไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชูนางรัชชูนางแปลว่าแห่งเชือกทั้งหลายของเชือกทั้งหลายเมื่อเชือกทั้งหลาย รัชชุยาศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิงลงสมิงสัตมีวิภัตติฝ่ายเอกวจนะลงสมิงแล้วแปลงสมิงเป็นยาสำเร็จรูปเป็นรัชชุยารัชชุยาแปลว่าในเชือกใกล้เชือกที่เชือกกันเมื่อเชือกในเพราะเชือกรัชชุยังศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิทธิลิงลงสมิงสัตมีวิ
ภัต
สัตมีวิภัตฝ่าย
ฝ่ายเอกวจนะ
ไปเอกวจนะลงสมิงแล้วแปลงสมิงเป็นยัง สำเร็จรูปเป็นรัชชุยังรัชชุยังแปลว่าในเชือก
ใกล้
ใกล้เชือกที่เชือกครั้นเมื่อเชือกในเพราะเชือก รัชชูสุศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุการันในอิตถีลิงลงสุสัตตมีวิภัตติฝ่ายพหุวจนะลงสุแล้วแปลง ทีฆะอุเป็นอูคงสุไว้สำเร็จรูปเป็นชูสุรัชชูสุแปลว่าในเชือกทั้งหลายใกล้เชือกทั้งหลายที่เชือกทั้งหลายครั้นเมื่อเชือกทั้งหลายในเพราะเชือกทั้งหลายรัชชุศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงสิอาลปนะฝ่ายเอกวจนะลงสิแล้วลบสิเสียสำเร็จรูปเป็นรัชชุรัชชุแปลว่าแน่เชือกดูก่อนเชือกข้าแต่เชือกรัชชุโยศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงโยอารปนะฝ่ายพหุวจนะลงโยแล้วคงโยไว้สำเร็จรูปเป็นรัชชุโยรัชชุโยแปลว่าแน่เชือกทั้งหลายดูก่อนเชือกทั้งหลายข้าแต่เชือกทั้งหลายรัชชูอุกะ ศัพท์เดิมเป็นรัชชุอุกาลันในอิตถีลิงลงสุอารปนะ
ลงโย
ลงโย ลงโยอารปนะ ฝ่ายพหุวจนะลงโยแล้ว ทีฆาอุเป็นอูลบโยเสียสำเร็จรูป